ธันวานะครับ
อะไรอะไรนะ
เป็นของขวัญวันปีใหม่ในงวดที่
เลขชุด วันที่ 16 ธันวาคม
สาม นะครับงวดที่สาม
กรุงเทพใช่ไหม
2566 ครับ
ใช่ใช่
งวดหนึ่งได้แค่วิ่งรูดศูนย์นะงวดที่สอง
เนี่ยอาจารย์กำลังทำสดๆ ต่อหน้าลูกศิษย์เลยนะครับ
นะเข้าเต็มเต็มเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
ยืนยันมาแล้วว่าเจ็ดนี่
นะ
โอกาสมาสูงครับหาแสน
เอ้า
ถาม
เปอร์เซ็นต์เพราะว่ายืนยันมาว่า
ถามว่ายังไงนะ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ใครชอบลอตเตอรี่งวดนี้หลักเจ็ดดึงเอาเหมือนหลด
โอ้เจ็ดมาแน่นอน
เอาเอา
เจ็ด
เพราะ
อย่างนี้นะ
ดึงเอาหมดเลย
ว่างวดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
คือหนึ่งลอตเตอรี่แพง
อีกสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทร
เจ็ด
แน่นอน
คืนนะครับผมกำลัง
ดึงเอาหมดเลย
อั้น
ทำถ่ายทำอยู่นะแป๊บหนึ่งนะครับ
ระเบิดเถิดเทิงอั้นอยู่แล้วพร้อมที่จะถือได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมโทรคืน
เป็นเพราะมึงแหละเลขอั้นนะถ้าเบิ่งนะปะเนี่ยเลขอั้นมันเป็นเพราะเจ้ามือเด้อมันเพราะอาจารย์เด้ออาจารย์มาเป็นคนสั่ง
อืม ใช่ใช่
นี่ทำสดๆเลยนะครับ
ที่จริงอ่ะว่าเป็นอย่างได้ดีว่าคันดีให้เนี่ยตอนแรกอาจารย์ว่าสิให้วันที่ห้าผมเนี่ยเพราะว่าหยังข่อยไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะยังที่ให้หมู่นะ
เดี๋ยวมันหมดก่อนวะ
ก็เลยว่าเออว่าเป็นหยังสไตล์เฮาให้ไปพร้อมกันเนี่ยรวยพร้อมกันรวยแต่ผู้เดียวกับว่าเท่ดอก
ไม่มีกักไม่มี
ไม่มีกักนะครับแล้วก็เดี๋ยวยืนยันแล้วปั๊บ
ปล่อยหมด
เอาละครับไม่มี
เจ้า
มานะครับมีนาทีสำคัญ
กิ๊กไม่มีกั๊ก
งวดต่อไปด้วยครับ
อ่าทำสดๆ ต่อหน้าลูกศิษย์เลยนะครับ
สดสดให้เห็นเลยนะครับ สดสดให้เห็นเลย
งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ
เอา
เอามา
ของขวัญปี
เจ็ดเก้า
ตัวแรก
ใหม่
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยครับเจ็ด
เจ็ดมานะครับเจ็ด
เจ็ดมา
อ่าเดี๋ยวนะผม
5แสนเปอร์เซ็นต์นะครับ
เจ็ดห้าแสนก็คือรูด
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยก็จะเป็นเจ็ดเอา
รูดเจ็ดนะครับ
ใส่ว่าเป็นมาไหนถือคือซื่อๆเนี่ยนี่มึงก็ที่นี่เอาเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เจ็ด
นั่นว่า
โอ
เก้าเม็ดเดีย้ว
แล้วเจ็ดเก้า
ยนี่ เมื่อกี้นี่ใครนะ
เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะครับ
เก้า
อ๋อคุณรัตนาใช่ไหม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของพวกเรา
เจ็ดเก้านะ โดนโดนๆเลย
เก้า
ครับ
ทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนหนึ่งเอ้ยสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเจ็ด
เอาฟังครับ
ตัวแรกเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้ามาเลยนะครับ
ตัวแรกครับ
เจ็ดเก้า
เม็ดเดียว
จดเด้อจดเด้อนี่ได้ก้อนหมูเลยได้นี่ได้
เก้าเจ็ดนะครับ
จดนะครับจดเด้อเอาจดจดให้ทันนะครับ
หอดก้อนห้องพี่พี่
จดให้ทันนะครับ ยิ่งกว่า VIP นะครับตัวนี้
ตัวต่อมา
เจ็ดเก้านะครับ นี่คุณรัตนาใช่แล้ว ตัวแรกเจ็ด
เจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังนึก
นึกเอาบ่จัน
กำลังคิดว่าจะเอาตัวไหนมา มันชนกันระเบิดเถิดเทิง
เดี๋ยวเย็นๆนะครับ เดี๋ยวให้มาเนื้อเต็มๆเลย
เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง
อ้าวลำ
เออ
ใจเย็นๆครับเจ็ดหก
โอ้โห
เจ็ดหกนะครับ
โอเคเลยครับ
เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหก
ตัวนี้ครับชอบมากเจ็ดหกนะ
แม่ผมกันกลับหัวไปครับ
อ่าเจ็ดหกนี่ชอบมากนะครับ
เรียกอะ หกเก้า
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 เดี๋ยวมีหกเก้าด้วย
ตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเอ๊
อ้าวเจ็ดหนึ่งเจ้า
เจ็ดหนึ่งของเราก็มา
เจ็ดหนึ่ง
มีแค่สี่คู่ชุดเน้นเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดตัว
สี่คู่
ซื้ออะไรก็ได้ครับ
แรกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเอา
อืม ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม
แม่นครับรับทุกได้พยายามสังเกตทุกงวดเลขมันออกตำแหน่งไหน
งวดวันที่ 16 ธันวาคม
อืม
คืองวดเมื่อกี้เก้าหนึ่งมันอยู่ไหน
2566 ครับ ของขวัญปีใหม่จากอาจารย์นอตตี้
อ่ะบัตรที่นี่สามตัวก็จะมีเจ็ดเาหก
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหก
เก้า
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห
นี่มาอีกแล้ววะ
อ่านะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ
เลขทูบที่จุดได้
เดี๋ยวนะ
วันนั้นเลยเจ็ดเก้าหนึ่ง
มันออกยังกับผมอีกงวดนี้ออกเจ็ดเก้าบ่บอกเขาให้เลขตัวเก่าบ่เนี่ยผมก็ให้เลขตัวเก่าอะ
ผมก็ว่าอยู่มันมาตัวเก่า
มันออกได้อยู่เนาะ
มันมาตัวเก่าได้เหมือนเดิมมันมา
ไม่เกี่ยวหรอกครับอาจารย์
เบิ้งเลขไปเบิ้งเลขมา
ได้
เอามันเป็นเลขเดิมนี่
ไม่เกี่ยวหรอก
มันก็มา
อืมเอาลอง
อ่า มันตัวกลับครับ
เอาออกได้คือเก่า
เนาะ
เอา
อาจารย์ปู่ให้มาแล้ว
ผู้ให้มาอย่าอย่าแล้วก็เดี๋ยวจะรอยืนยันอีก
เนาะ
เดี๋ยวผมแก้บนแล้วผมจะจุดทูบแล้วผมจะมายกมือแก้แน่ให้คือเก่างวดนี้ที่มันมั่นใจว่าแม่นหยังดอกก็จุดทูบแล้วผมจุดได้หาหนึ่งเก่ามันก็มาชวนเฮาผมก็เก้าหนึ่งอย่างเดียวแล้วฉันว่าฝันเห็นบักกุ้งบัดนี้โอ้ยบัดนี้
อ่ะนะครับ เป็นเลขชุดอาจจะมีตัวเก่าเข้ามานะครับไม่เป็นไรครับปู่ให้แล้วนะครับ
บักกุ้งยังงงอยู่มึงเอากูมาหยังพะนะ
ให้ตัวไหนตัวนั้นนะ
มึงเป็นคนดังในเพื่อนนะดอก
อ่ะขอบคุณครับทีนี้สวัสดีครับ
กะงวดนี้ค่ะจุดทูบแล้วได้มาชนอีก
ปึ๊บเลย
อ่าแต่ว่าทูบนี่ทาเบิ้งในไหลของผมนี่ยกมือแกแดแกแดให้ดอกนะครับเพราะว่าทูบผมจะเว่าว่าได้จนพ่อมือไล่สดมือสุดท้ายพองวดเมื่อกี้บ่ยอมหลุดเลยกับมีหาหนึ่งเก้าผมก็เว่าอยู่ตลอดว่ามันชนกันขนาดเนี้ยจงมันไม่หยังกับเมียนนั่นแหละแม่นะครับ เลขงวดนี้ แม้เฮ็ดได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดียวตัวเดิมนะครับเนาะ